มา
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการหนูเปิดกล่องกับ
แบน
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 ลูกนก เธอคิดเธอรอดเหรอแบน
รอด
ไม่รอดหรอก นก
ไอ้เป็นลูกนก
แบน
แบน13 ขวบไม่เป็นลูกนกแล้ว
ขนยังเป็นลูกนกอยู่
ผัดขน
วันนี้หนูสั่งสแตนดี้มาจากเพื่อนหนู แก
ตั้งสแตนดี้มาแกล้งแบนก็ได้แล้วครับ
รู้ได้ไงว่าเป็นแกล้งแบน แบนชอบให้แกล้งอะสิ
ไม่ชอบ
แต่พอบอกสั่งสแตนดี้มาแล้วเพื่อนบอกรู้เลยว่าแกล้งแบนหนู
เก่ง
รู้ได้ไง
เก่ง วันรอบนู้นยังสั่งเค้กมาแกล้งแบนเลยครับ
แบบนึงมันติด <laughs> กาวแบบ ติด อย่าทำแบบคนที่ออฟฟิศหนูนะ
อะไรวะ
เขาลูกค้าส่งเอกสารมาแล้วมันก็เป็นซองแล้ว เขาก็ตัดตรงนี้แล้วก็ไอ้กระดาษข้างในก็แหว่ง ได้
ตุ่ม
นี่ ตอนแรกรู้ไปตอนบอกทำไมรูปมันเบลอๆอ๋อลืมไปเขาติดฟิล์ม
ทำไมตาแบนเบอร์เบอร์
ติดฟิล์ม
เปล่า
อ้าวแล้วทำไมเบลอ
ตาคุณ
ก็แบนเป็นต่อจุด
ไม่จริง ทำไมชอบแกล้งแบนครับ
สนุก
สนุกมากไหมครับ
ฟิล์มมันแอบแกะยากนิดนึง มี จริงๆมันก็เหมือนกันเอ๊ะทำไมอันนี้คุณอ๋อ
ฝุ่น
เขารู้หมดเลยอะว่าอีนี่ไม่เคยทำความสะอาดขอโทษ จบแล้ว
ทำความสะอาดแบน
จบแล้ว image ของช่องนี้
แบน อิมเมชั่นคือแบน
ซึ่ง image ช่องก็คือเป็น
แบน
ลูกนก
เอาใหม่ดิ
ลูกนก เธอถ่ายรูปฉันทำหน้าลูกนก
ไม่ได้ถ่ายแค่ซูม
ซูม ซูมเก่ง
ปีน
ลูกนก ลูกนก
ถ้ามีคนอยากได้สินค้าแบรนด์เนอะ
อ๋อสั่งติ๊กเกอร์บูลลี่ลูกนกนะ
อย่างนี้ก็ได้หรอครับ
จะว่าไปลืมเอาติ๊กเกอร์บูลลี่ลูกนกเข้ามา เราจะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งแทนแล้วกัน อี น่ารักใช่ไหมล่ะ
อืม เจ้าอ้วนจะสั่งให้ครบทุกเบอร์ผมลูกนกทุกเบอร์ไหม
ไม่
ทำไม
หนูสั่งตัวที่หนูอยากสั่ง
เมน
ลูกนก ลูกนก สบาย
ชอบให้ลูบหัว
ฟังเพื่อนหนูคนเดิมชื่อ Mumuryu
อืม
และได้ตัวที่น่ารักแบบนี้
อืม
และแบบนี้
อืม
และ ไม่น่ารัก น่ารักก็ได้
น่ารัก
มีอะไรบอกไหม
ไม่มี
นี่ตัวอะไร
ลูกนก
ใครลูกนก
แบน
หนูก็รู้ช่วงนี้เหนื่อยบ้าง
อืม
แก่แล้ว
อืม
งานเยอะ
มีเก
ฉันอย่างน้อยฉันก็ไม่ตาขุ่นเหมือนเธอแบบ เป็นเด็ก
อืม
เด็กไหนตาขุ่น
จี
หอม
หาม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าช่วงนี้แบนกำลังหอม
หาม
บ๊ายบาย